ความสุขใดจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูหน่อย ความสุขใดจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้ โอ้โห ต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ ความสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ บางอย่างโอกาสใหม่ๆ ข่าวดีอะไรใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะเออแล้วมันจะเป็นความสุขด้วย เพราะมันเป็นการ เริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นโอกาสใหม่ๆนะถามเรื่องการงานต้องบอกเลยใครที่หางานอยู่มีโอกาสว่าคุณจะได้เริ่มงานใหม่ หรือได้ข่าวมาว่าคุณกำลังจะได้งานใหม่นะ ใครที่อยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานมีโอกาสที่คุณจะได้นะใครที่อยากเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสว่าคุณจะได้ตำแหน่งใหม่ นะมีโอกาสที่คุณจะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะหรือได้เริ่มธุรกิจใหม่นะหรือใครที่ทำธุรกิจอยู่ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสมีลูกค้าใหม่ๆคนใหม่ๆได้รู้จักใครใหม่ๆได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณสดชื่นสดใสมากๆเลยนะเออมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสดใสนะแล้วก็เขาเรียกว่าได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะบางคนอาจจะได้โอกาสในการที่จะเอ่ออาจจะเรื่องของการสอบต่างๆอาจจะเรื่องเรียนเรื่องของการสอบเอ่อรับทุนชิงทุนสอบเข้าบรรจุข้าราชการสอบแข่งขันอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสว่าคุณจะได้นะเออมีโอกาสว่าคุณจะได้รับ ได้รับชัยชนะได้รับโอกาสใหม่ๆนี้นะคะในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตที่จะสามารถสร้างเงินสร้างทองสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับตัวเองเพิ่มเติมนะ นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้ได้เริ่มต้นใหม่หรือบางคนอาจจะสามารถปิดหนี้ได้ในสัปดาห์นี้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะที่หมดหนี้มีสินทรัพย์นะ สุดท้ายอ่ะสำหรับคนที่ มีมีโอกาสอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความรักนะบางคนอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครบางคนนะคนโสดอาจจะกำลังมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครบางคนหรือมีคนใหม่ๆเข้ามานะคนที่สถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะเปิดศักราชใหม่ได้เริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตให้คุณได้เลือกก็ได้หรือเป็นไปได้ว่าอาจจะเริ่มต้นใหม่ในฐานะใหม่ที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ในสักในสถานะใหม่อาจจะได้แต่งงานนะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีโอกาสมีลูกด้วยเช่นเดียวกันนะคะยินดีด้วยนะ